เงินแผ่นดินคือเงินของประชาชนทั้งชาติ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องรักษาเงินแผ่นดิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน และต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงค่ะนันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะและมาพร้อมกับคุณรัตตินุชรักธรรมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนันประภัสค่ะ
และอีกท่านหนึ่งนะคะคุณธนภัทรปัญญาเฟื่องค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ คุณนันประภัสครับ
ค่ะวันนี้มาสองคนและเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะทำไมวันนี้เรามีผู้ดำเนินรายการกันมาหลายๆคนเลยนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังเรื่องราวของรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันแรกที่ออกอากาศรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะแล้วเราก็ปรับจากชื่อของสตงพบประชาชนมาเป็นรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงเพราะฉะนั้นขออนุญาตคุณผู้ฟังค่ะเราขอนำเสียงส่งความสุขนะคะจากท่านประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดินพลเอกชนะทัพอินธรรมระซึ่งส่งความสุขให้กับคุณผู้ฟังไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้วนะคะขอมาส่งให้อีกครั้งหนึ่งเขาเรียกว่าเปิดศักราชใหม่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มารับฟังเสียงของท่านประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดินท่านพลเอกชนะทัพอินธรรมระกันค่ะ
กระผมพลเอกชนะทัพ อินทามระ ประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับฟังรายการ สตงพบประชาชน ผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา เป็นอย่างดีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน ได้วางนโยบายการตรวจเงินแผ่นดินประจำปี โดยคำนึงถึงการเสริมสร้างวินัยการเงินการคลัง การให้คำปรึกษาแนะนำแก่หน่วยรับตรวจ การให้ความรู้แก่ภาคประชาชน ให้มีความตระหนักและรู้รักเงินแผ่นดิน เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ชาติ และแผนการปฏิรูปประเทศ ให้บรรลุผลสัมฤทธิ์ โดยให้ความสำคัญกับการตรวจสอบที่ส่งผลกระทบในด้านเศรษฐกิจและสังคม กับประชาชนโดยตรง อาทิ การตรวจสอบการใช้จ่ายเงินกู้ เพื่อแก้ไขปัญหา เยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อ ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า การใช้จ่ายเงินตามแผนงาน หรือโครงการรายได้ยุทธศาสตร์ชาติ เพื่อให้ประชาชนเชื่อมั่นว่าการตรวจเงินแผ่นดินจะเป็นกลไกในการป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นจากการใช้จ่ายเงินงบประมาณของรัฐได้อย่างทันการและเกิดผลสัมฤทธิ์สูงสุด เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพแห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริราธิราชเจ้าทุกพระองค์ อีกทั้งเดชะพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพร ให้ท่านผู้ฟังและครอบครัวมีความสุข ความเจริญก้าวหน้าและมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ตลอดปีนี้และตลอดไป
และคุณผู้ฟังยังอยู่กับรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงนะคะ ยังมีอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่ถือว่าเป็นบุคคลที่สำคัญในการขับเคลื่อนเรื่องราวของการตรวจเงินแผ่นดิน นั่นก็คือท่านผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินค่ะ มีเสียงส่งความสุขในวันปีใหม่จากท่านประจักษ์บุญยัง มารับฟังเสียงของท่านประจักษ์บุญยังกันค่ะ
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม
ท่านผู้ฟังรายการสตงพบประชาชน และท่านผู้ฟังรายการ ผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาทุกท่าน ผมนายประจักษ์บุญยัง ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังสาระความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการตรวจเงินแผ่นดินของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเป็นอย่างดี ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ยังคงทำหน้าที่ตรวจสอบการใช้จ่ายเงินแผ่นดิน เพื่อช่วยกำกับดูแลหน่วยงานของรัฐ ให้มีการรักษาวินัยการเงินการคลัง และการใช้จ่ายงบประมาณแผ่นดิน ให้เป็นไปตามกฎหมาย รวมทั้งเป็นไปตามวัตถุประสงค์ ประหยัด เกิดผลสัมฤทธิ์และมีประสิทธิภาพ โดยตรวจสอบหน่วยงานราชการส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค ราชการส่วนท้องถิ่น รัฐวิสาหกิจ กองทุนและเงินทุนหมุนเวียน และหน่วยงานอื่นๆ ครอบคลุมลักษณะงานตรวจสอบ สามประการด้วยกัน คือ การตรวจสอบด้านการเงิน การตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมาย และการตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการดำเนินงาน จากผลการตรวจเงินแผ่นดินในปีที่ผ่านมา สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินได้มีส่วนสำคัญ ในการช่วยให้ประชาชนได้รับประโยชน์ จากการให้บริการ หรือการดำเนินงานต่างๆของรัฐได้อย่างถูกต้องครบถ้วนเป็นธรรม ผ่านการทำหน้าที่ตรวจสอบ การให้คำปรึกษา และการให้ข้อเสนอแนะต่างๆแก่หน่วยงานของรัฐ อันนำไปสู่การปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่องในการปฏิบัติงานอาทิ ด้านการตรวจสอบการเงิน สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินได้มีข้อเสนอแนะ ให้หน่วยงานของรัฐ ปรับปรุงแก้ไขการปฏิบัติงานในด้านการควบคุมภายใน เช่น ให้หน่วยงานของรัฐตรวจสอบและบันทึกบัญชีให้ถูกต้องครบถ้วน ให้จัดทำงบประมาณให้เป็นไปตามแนวทางที่กำหนด ให้สำรวจและปรับปรุงฐานข้อมูลให้ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน ด้านการตรวจสอบการปฏิบัติงานตามกฎหมาย สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินได้มีข้อเสนอแนะให้หน่วยงานของรัฐ ควบคุมกำกับการใช้จ่ายเงินหรือทรัพย์สิน ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ ให้จัดเก็บภาษีรายได้ค่าธรรมเนียม ผลตอบแทนให้ถูกต้องครบถ้วน รวมถึงให้ดำเนินการในการจัดซื้อจัดจ้าง ให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้องเป็นต้น และด้านการตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการดำเนินงานซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งบทบาทหน้าที่ที่สตง.ให้ความสำคัญ และในปีที่ผ่านมา สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินได้ให้ข้อเสนอแนะแก่หน่วยงานของรัฐในการดำเนินโครงการที่สำคัญ ที่ส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมและความเป็นอยู่ของประชาชน ทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครและจังหวัดอื่นทั่วประเทศ โดยมีการนำเสนอข้อมูลที่เข้าใจง่าย ผ่านสื่อมวลชน และสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆในรูปแบบของข่าวประชาสัมพันธ์ อินโฟกราฟิก และวิดีโอคอนเทนต์เช่น การตรวจสอบและให้ข้อเสนอแนะแก่กรุงเทพมหานครในการเดินหน้าตามแผนพัฒนา ยี่สิบ ปีสู่มหานครแห่งเอเชีย ภายหลังการตรวจสอบพบว่า สวัสดิภาพความปลอดภัยของคนกรุง โดยเฉพาะในด้านของการปลอดอาชญากรรมและยาเสพติด ด้านการปลอดโรคคนเมืองและอาหารปลอดภัยยังมีความน่าเป็นห่วง การตรวจสอบได้ให้ข้อเสนอแนะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควัน ในพื้นที่ภาคเหนือ เก้า จังหวัด เนื่องจากปัญหาหมอกควันเป็นสาเหตุสำคัญของมลพิษทางอากาศ ซึ่งจำเป็นต้องมีมาตรการแก้ไขอย่างเร่งด่วน ตลอดจนการตรวจสอบและให้ข้อเสนอแนะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ในทุกมิติ ทั้งในเรื่องการดำเนินงานโครงการหรือกิจกรรมสำหรับผู้สูงอายุ การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ รวมถึงการดำเนินงานของสถานสงเคราะห์คนชราเป็นต้น ในขณะเดียวกัน สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินยังได้นำเทคโนโลยีดิจิทัล มาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในงานตรวจสอบในทุกด้าน โดยประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการศึกษาวิจัยและพัฒนาต้นแบบปัญญาประดิษฐ์เพื่อการตรวจสอบ รวมถึงการจัดทำระบบเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งจะช่วยลดการใช้กระดาษในกระบวนการรับส่งเอกสารการตรวจสอบได้อย่างเป็นรูปธรรม และช่วยให้มีระบบการจัดเก็บเอกสารหลักฐานการตรวจสอบ ในรูปแบบที่สามารถเชื่อมโยงและแลกเปลี่ยนกับหน่วยรับตรวจได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินยังคงเดินหน้าตรวจสอบ ตามนโยบายการตรวจเงินแผ่นดินของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน โดยยึดหลักธรรมาภิบาล มาตรฐานทางจริยธรรม และหลักเกณฑ์มาตรฐานการตรวจเงินแผ่นดิน โดยให้ความสำคัญกับการตรวจสอบ เรื่องที่ส่งผลกระทบโดยตรง กับการดำเนินชีวิตของประชาชนในปัจจุบันและอนาคต เช่น การตรวจสอบการใช้เงินกู้เพื่อแก้ไขปัญหา เยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า การตรวจสอบแผนงานงานโครงการภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี การตรวจสอบโครงการภายใต้แผนพัฒนาจังหวัดหรือแผนพัฒนาท้องถิ่น การตรวจสอบการจัดเก็บรายได้จากสัญญาสัมปทาน การตรวจสอบการร่วมทุนระหว่างภาครัฐและเอกชน ตลอดจนให้ความสำคัญกับการดำเนินโครงการภายใต้ยุทธศาสตร์การตรวจเงินแผ่นดิน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเฉพาะโครงการภายใต้ยุทธศาสตร์การเสริมสร้างให้หน่วยงานของรัฐรักษาวินัยการเงินการคลัง และยุทธศาสตร์การเสริมสร้างให้ทุกภาคส่วน มีส่วนร่วมดูแลเงินแผ่นดินและทรัพย์สินของรัฐ ซึ่งมีวัตถุประสงค์ เพื่อเสริมสร้างวินัยการเงินการคลังแก่หน่วยงานของรัฐและส่งเสริมให้ประชาชน ในฐานะเจ้าของเงินแผ่นดิน มีความรู้ มีความเข้าใจ และร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสอดส่องดูแล รักษาเงินแผ่นดินและทรัพย์สินของรัฐ ให้มีความคุ้มค่า เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประเทศชาติและประชาชน นอกจากนี้สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินยังให้ความสำคัญอย่างต่อเนื่อง กับบทบาทในการสร้างความรู้ความเข้าใจ และให้คำแนะนำ การตอบข้อสอบถาม ให้หน่วยงานของรัฐเกี่ยวกับการปฏิบัติงานและการบริหารการเงินการคลังและงบประมาณแผ่นดิน ให้ถูกต้องตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับมติคณะรัฐมนตรีและแบบแผนการปฏิบัติราชการ โดยการจัดส่งข้าราชการไปเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ ทั้งในด้านการเงิน การบัญชี การจัดซื้อจัดจ้าง การบริหารพัสดุ รวมถึงการให้ความรู้กับข้อสังเกตจากการตรวจสอบ และความรู้ในด้านต่างๆที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนการตอบข้อสอบถามของหน่วยงานของรัฐ เกี่ยวกับการปฏิบัติงานให้ถูกต้องตามกฎหมาย ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดิน กฎหมายว่าด้วยวินัยการเงินการคลังของรัฐ หรือเรื่องที่อยู่ในอำนาจการตรวจสอบของผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ปกป้องคุ้มครองให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง ประสบความสุข สมหวังดั่งตั้งใจทุกประการ สวัสดีครับ
วันปีใหม่เธอ
และคุณผู้ฟังยังอยู่กับรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงนะคะ กับดิฉันนันประภัสเฉลิมศิลป์หิรัญ คุณรัตตินุชรักธรรม และคุณธนภัทรปัญญาเฟื่องค่ะ เป็นไงคะ เราได้เริ่มรายการด้วยเสียงอวยพรปีใหม่ของผู้หลักผู้ใหญ่ของสตงเลย ถือว่าน่าจะเป็นความหมายดีๆที่เราจะ
นิมิตหมายอันดีค่ะ
ได้ดำเนินรายการกันต่อไปนะคะ วันนี้มาแนะนำรายการกันใช่ไหมคะ คุณรัตตินุช
ใช่ค่ะ คือในปีใหม่เนี่ยนะคะ นอกจากเราจะเปลี่ยนแปลงชื่อรายการแล้ว คือพิธีกรเดิมของเราก็ยังอยู่ท่านหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราก็จะมีน้องใหม่มาเพิ่มสองคนนะคะ ก็คือน้องธนภัทรปัญญาเฟื่องหรือว่าน้องโป้นะคะ กับน้องแอมวันวิสาโตทิมนะคะ ซึ่งก็มาจากสำนักประชาสัมพันธ์นะคะ ของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ซึ่งจะมาเสริมทีมกับคุณนภาลัยบุญจันทร์นะคะ ซึ่งเป็นทีมเก่าค่ะ แล้วก็จะจัดร่วมกับพี่โฟน เราก็จะมีทั้งหมดกันสี่คนนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เราไม่ได้มากันทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเราต้องเว้นระยะกันบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นคืออย่างวันนี้นะคะ ดิฉันก็จะมากับกับคุณธนภัทรนะคะ ก็จะมาแนะนำรายการนะคะ ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นสี่ช่วงอะนะคะ จริงๆมันจะมีมากกว่าสี่ช่วงด้วยเนาะ
อา ครับ ใช่ครับ
ค่ะ มันจะมีรูปแบบรายการใหม่ๆที่มีคอนเทนต์ที่แบบฟังง่ายๆนะคะ อย่างเช่นรายการสตงขอบอกนะคะ อันนี้จะเป็นเรื่องของการถ่ายทอดความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบของสตงค่ะ คือต้องอธิบายก่อนว่าสตงขอบอกเนี่ยเดิมเป็นหนังสือนะคะ ที่ทางสตพสิบหรือสำนักตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่สิบนะคะ เป็นคนทำออกมาจังหวัดพิษณุโลกทำออกมา แล้วหนังสือฉบับนี้ก็มีการเผยแพร่ แล้วพอทางเราไปเห็นนะคะ เห็นว่าหนังสือเนี่ยมันมีประโยชน์ แล้วก็มีประชาชนมีอบตเนี่ยเขาเอาไปเอาไปเผยแพร่ในเว็บไซต์ด้วยนะคะ ทางสำนักประชาสัมพันธ์และสื่อสารองค์กรก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เราเอามาทำเป็นสื่อในรูปแบบอื่นดีไหม เช่นมาทำเป็นคลิปในลักษณะของ ทู ดี Animation นะคะ
ค่ะ
ก็จะมีเป็น เป็นการ์ตูน แล้วก็มีคำบรรยายสั้นๆ ประมาณ หนึ่ง นาทีอะค่ะ โดยในคลิปเนี้ยก็จะมีท่านประจักษ์ คือท่านผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินนะคะ ท่านจะเป็นที่ปรึกษารายการร่วมกับท่าน ท่านรองผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน ท่านสุทธิพงศ์บุญนิธินะคะ
ค่ะ
ท่านสองคนจะเป็นคนที่ดูแลให้ว่าแต่ละ แต่ละคลิปเนี่ยของเราเนี่ยมันมีความน่าสนใจและน่าเผยแพร่ประมาณไหนนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันจะเหมาะกับการที่จะไปเปิดให้กับน้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะ รวมถึงประชาชนทั่วไป เพราะว่าเนื้อหามันจะเข้าใจง่ายมากๆค่ะ แต่ว่าเนื้อหาเป็นยังไงที่ต้องขออนุญาตว่าให้ติดตามกันไป ไปในคราวต่อๆไปนะคะ
ครั้งต่อไป
ค่ะ ส่วนของน้องโป้หรือว่าน้องธนภัทรนะคะ เราก็มีเรื่องเหมือนกัน
ใช่ครับก็จะเป็น
เดี๋ยวให้โป้บอก ค่ะ
ก็จะเป็น เอ่อ ในช่วงชุมชนคนตรวจสอบนะครับ ก็ชุมชนคนตรวจสอบเนี่ยครับ ก็จะเป็นการนำเสนอผลการตรวจสอบของสตงนะครับ ที่ประชาชนเนี่ยให้ความสนใจ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อประชาชนในส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็รวมไปถึงว่าเป็นความรู้เพื่อให้ประชาชนเนี่ยช่วยกันสอดส่องดูแลการใช้จ่ายเงินงบประมาณแผ่นดินนะครับ โดยการสัมภาษณ์เนี่ยครับ มันจะเป็นการสัมภาษณ์ในรูปแบบใหม่ ก็คือสัมภาษณ์จากผู้ที่ตรวจสอบเรื่องนั้นโดยตรง ซึ่งจะทำให้ท่านผู้ฟังอะครับ สามารถเข้าใจเรื่องนั้นได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น และได้รับรู้ข้อมูลที่เป็นข้อมูลในเชิงลึกนะครับ อย่างเช่นผลการตรวจสอบ เอ่อ โครงการจ้างตกแต่งอาคารอย่างเงี้ยครับ เอ่อ มันก็จะมีประเด็นที่เราควรจะให้หน่วยรับตรวจเนี่ยพิจารณาประเด็นนี้เป็นพิเศษ เราก็จะยกตัวอย่างเคสกรณีศึกษาเนี่ยครับ มาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันว่าทำไมมันถึงเป็นประเด็นที่จะทำให้การใช้จ่ายเงินแผ่นดินเนี่ยมันไม่เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลนะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้นะคะ นอกจากในเรื่องของข่าวการตรวจสอบนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของท้องถิ่นควรรู้ค่ะ คือตอนนี้สตงเราก็ตรวจท้องถิ่นอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งก็จะมีปัญหาของท้องถิ่นที่สตงตรวจพบหลายเรื่องที่เราให้คำแนะนำไปนะคะ อย่างช่วงเนี้ย อ่ะ เอายกตัวอย่างง่ายๆเลย มันช่วงปีใหม่ใช่ไหมคะ อ่ะ แจกปฏิทินมาแล้ว
ค่ะ
การ์ดอวยพรมาแล้ว แต่มีชื่อใคร <laughs> มีชื่อหัวหน้าหน่วยราชการ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ประชาชนก็จะถามว่า สตงหยุดเป็นสตงหรือเปล่า ทำนี้ ทำเรื่องนี้ทำได้ไหม อะไรเงี้ย คุณณภัทรตอบว่ายังไงคะ ยังไม่ทราบ
ยังไม่ทราบครับขอศึกษาครับ
รออาทิตย์หน้าติดตามนะคะ รออาทิตย์ต่อๆไปเราติดตามก่อนนะคะ คือต่อไปเราจะนำวิทยากรที่มีความรู้ด้านนี้ ซึ่งจริงๆตอนนี้เราก็ติดต่อท่านรองไว้แล้วนะคะ ท่านรอง
รองผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินนะคะ
ท่าน ใช่ค่ะท่านรองผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินอีกท่านหนึ่งคือท่านรองมนเทียนเจริญผล ท่านจะคลุกคลีกับเรื่องของท้องถิ่น
ค่ะ
ท่านก็จะมาให้ความกระจ่างเรื่องนี้ ปฏิทินปีใหม่ทำได้หรือเปล่า ทำได้ไม่ได้ ทำได้ ทำได้แค่ไหน การ์ดปีใหม่ที่มีชื่อคุณ ชื่อผู้บริหาร หน้าผู้บริหาร ตำแหน่งผู้บริหาร ชื่อหน่วยงานทำได้ไหม
ทำได้ไหม ค่ะ
แม้กระทั่ง มันจะมีป้ายไวนิลอะค่ะ ที่สวัสดีปีใหม่สคสอย่างเงี้ย ที่ปรากฏตามพื้นที่ต่างๆในชุมชนอย่างเงี้ย ทำได้ไหม ท่านก็จะมาให้ความกระจ่างนะคะ นอกจากนี้ นอกจากเรื่องของปีใหม่แล้ว ตอนนี้คุณธนพัฒน์หนาวไหมคะ
หนาวมากเลยครับช่วงนี้
ค่ะหนาวพอหนาวปุ๊บ ซื้ออะไรคะท้องถิ่น
ผ้าห่มครับ
ใช่ค่ะ
แจกเหรอคะ หมายถึงแจกเหรออ๋อ
ใช่ค่ะ การซื้อผ้าห่มแจกอ่ะ คือดิฉันคิดว่าคุณนภพัฒน์กับดิฉัน หรือว่าคุณธนพัฒน์ก็ไม่แน่ใจเนาะ เพราะบางที่อ่ะก็แจกได้นะคะ เขาไม่ผิด อ่า เขาทำได้ แต่ทำไมบางที่เขาทำแล้วมัน มันไม่ใช่อ่ะ ทำไมโดนสตงให้คำแนะนำหรือทักท้วงล่ะ
อา อานี่อันนี้ถือเป็นเรื่องที่
เรื่องแบบนี้ค่ะ
ที่น่าสนใจเลยนะคะ
ใช่ค่ะ จะมีเรื่องแบบนี้ที่น่าสนใจนะคะ ในเรื่องของท้องถิ่นควรรู้ ซึ่งในวันนี้ถามว่าเราจะตอบไหมว่าทำได้หรือ หรือไม่ได้ ถ้าเราตอบมันอาจจะไม่ได้ข้อเท็จจริงที่ถูกต้องเนาะเพราะฉะนั้น
ต้องรอติดตาม
รอท่านรองมนเทียนนะคะ
อาต้องรอติดตาม
จะมาไขความกระจ่างให้เราในรายการนี้ละค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นประมาณ สองสาม เรื่องแล้วเนาะที่เราจะมีกันต่อไปในปีต่อไปนะคะ
ค่ะ
ต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่อง Fake News นะครับ Fake News ก็คือจะเป็นข่าวปลอม
อืม
ข่าวบิดเบือน
หรือข่าวลวงนะครับพี่โฟน ก็คือหรือข่าวที่อาจจะสร้างความเข้าใจผิดให้
ค่ะ
อืม
กับบุคคลหรือหน่วยงานนะครับ ซึ่งซึ่งมันก็ส่งผลกระทบต่อหน่วยงานเหมือนกัน อย่างเช่นเอ่อตัวของสตงเนี่ยครับ จากในพี่โฟนอาจจะคุ้นเคยกับในอดีตสักปีสักประมาณสามปีที่แล้ว
ค่ะ
เรื่องวัคซีนพิษสุนัขบ้า
อืม
อ่า ก็คือมีข่าวออกทางสื่อมวลชนเนี่ยว่าสถานการณ์โรคพิษสุนัขบ้าระบาดเนี่ยมีผลพวงมาจากสตงทักท้วงว่าอปทเนี่ยท้องถิ่นเขาไม่ได้มีภารกิจในการจัดหาวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับประชาชน
โอ้
ถ้าดำเนินการแล้วเนี่ยจะต้องผิดกฎหมายทำให้ท้องถิ่นเนี่ยหยุดฉีดพิษสุนัขบ้าไป หนึ่งถึงสอง ปี เขาก็จะข่าวก็จะออกว่าเออเป็นเพราะสตงเนี่ยครับกรณีอย่างนี้แหละครับ
สตง
เราก็จะนำข่าวที่มันบิดเบือนหรือว่าเออไม่ตรงกับข้อเท็จจริงความเป็นจริงเนี่ยมานำเสนอให้ท่านผู้ผู้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยอปทหรือท้องถิ่นเนี่ยเขามีอำนาจหน้าที่ในการฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าหรือหรือไม่นะครับ
อืม วัคซีนอืม
ค่ะ
จริงๆแล้วในตอนนั้นเนี่ยเราก็ได้ได้ออกไปแล้วเบื้องต้นว่าสตงเนี่ยก็มีความพยายามที่จะแก้ไขปัญหาดังกล่าวโดยการเอ่อหารือร่วมกับท้องถิ่นหลายภาคส่วนนะครับ เพื่อจะแก้ไขปัญหาพิษสุนัขบ้าก็เดี๋ยวเอ่อในโอกาสต่อไปเรามารับ
รายละเอียด ค่อยลงรายละเอียด
ใช่ครับเรามาตามรับฟังกันว่าเรื่องใดเนี่ย
อืม เป็นข่าวลวง
ที่เป็นความจริงเรื่องใดที่เป็นข่าวลวงบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็จะแบบเป็นสตง Fake News เนาะ คือเรื่องแบบนี้ค่ะ จะทำให้ประชาชนน่ะเข้าใจภารกิจหน้าที่ของเรามากขึ้น แล้วอะไรบางอย่างที่มันไม่ใช่เรื่องจริง เราก็จะมาชี้แจงผ่านทางรายการนี้แหละ ในช่วงของสตง Fake News นะคะ หรือข่าวลวงข่าวบิดเบือนเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้นะคะ เราก็จะมีอีกช่วงหนึ่ง คือช่วงคลังศัพท์ คลังศัพท์
อ่าคลังศัพท์
เพราะว่าอย่างที่รู้ อย่างที่รู้ๆกันว่า
อย่าง ครับอย่างที่ฟังกันมาตั้งแต่ต้นเนี่ยไม่ว่าเราจะเป็นช่วงเอ่อชุมชนคนตรวจสอบท้องถิ่นควรรู้
อืม
Fake News
คืออะไร
เอ๊ะ การตรวจเงินแผ่นดินคืออะไร อย่างเงี้ยครับ
อ่าใช่
คำศัพท์ต่างๆเงี้ยครับ อาจจะทำให้ท่านผู้ฟังเนี่ยสับสนหรือว่าฟังแล้วไม่ชัดเจนว่า
อืม
เอ๊ะ อันนี้เงินแผ่นดินมันคืออะไรบ้าง
ใช
อะไรหมายความรวมถึงเงินแผ่นดินบ้าง
่
เราก็จะประมวลมาแล้วก็ทยอยเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังนะครับว่าคำศัพท์แต่ละคำศัพท์เนี่ยมันหมายความว่าอะไรเพื่อประกอบการฟังให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ คุณผู้ฟังคะ
ค่ะ
หลายๆครั้งที่เวลาเราทำความเข้าใจกับเรื่องขององค์กรที่เกิดขึ้นตามรัฐธรรมนูญค่ะ เราก็ต้องไปเปิดในอากูมั่ง หรือเราก็ต้องไปเปิดในตัวรัฐธรรมนูญ
ใช่ค่ะ
อ่านก็เข้าใจยาก ภาษาก็ต้องแปลแล้วแปลอีก เพราะฉะนั้นนี่คือการทำงานในลักษณะของเชิงรุกเพื่อสร้างความเข้าใจให้ประชาชน
ค่ะ
ท่านเองเป็นเจ้าของเงินแผ่นดินนะคะดังนั้นท่านก็จะสามารถที่จะทำความเข้าใจกับงานของสตง.ได้
ใช่ค่ะ
โดยที่เราจะช่วยท่านค่ะ ปรับคำยากๆ ภาษากฎหมาย ให้เป็นอินโฟกราฟิก เป็นคลิปต่างๆ เป็นคำพูดถ่ายทอดไปยังสื่อต่างๆ ที่อยู่ในยุคสมัยนี้นะคะ ที่เป็น News Media ผ่านสื่อต่างๆ ให้ท่านเข้าใจกันได้ง่ายๆ พอเข้าใจง่ายปุ๊บแล้วเนี่ย เรื่องที่มันเข้าใจมันก็จะกลายเป็นเรื่องที่ไม่น่าเบื่ออีกต่อไปนะคะ นี่คือสิ่งที่ทางสตง.มีการปรับปรุงเรื่องของวิธีการนำเสนอรายการเพื่อที่จะทำให้คุณผู้ฟังสามารถที่จะทำความเข้าใจและเข้าถึงเรื่องราวของการตรวจสอบง่ายขึ้น และที่แน่ๆนะคะ การทำงานในเรื่องของการตรวจสอบไม่ใช่เป็นการจับผิด แต่เป็นความรอบคอบที่เกิดขึ้นในชีวิตเพื่อที่จะทำให้เราเดินได้ถูกทาง เราเคยเปรียบเทียบกันในครั้งที่แล้วให้ทราบกันนะคะว่าเวลาเราใช้สตางค์เนี่ยเงินในกระเป๋าเราหายไปพันหนึ่งเนี่ยเรายังต้องคิดแล้วคิดอีกเลยว่าเราใช้อะไรไป
ใช่ค่ะ
มันไปอยู่ที่ไหนเนอะมันไปอยู่ตกหล่นที่ไหน นี่เงินเป็นหมื่นหมื่นล้านเป็นแสนแสนล้าน คุณจะไม่มีคนตรวจสอบก็กระไรอยู่มั้งคะ ทิ้งท้ายก่อนที่เราจะจากกันและเราจะเจอกันในรูปแบบเต็มๆในสัปดาห์หน้าค่ะ เชิญค่ะคุณรัตินุชค่ะ
อยากจะฝากให้ท่านผู้ฟังนะคะ ลองติดตามว่าในปีนี้รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.เราจะมีการเปลี่ยนโฉมยังไง แล้วก็อยากจะให้ท่านผู้ฟังเนี่ยนะคะ เข้าใจบทบาทของเราในแง่ของการให้คำปรึกษาแนะนำ แล้วก็การเสริมสร้างวินัยทางการเงินการคลัง ติดตามกันต่อไปนะคะ มีเรื่องดีๆให้ติดตามกันตลอดปีนี้แน่นอนค่ะ
คุณธนพัฒน์ค่ะ
ครับ ทางเราก็จะพยายามมีกิจกรรมให้ท่านผู้ฟังนะครับ มีส่วนร่วมกับทางรายการมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อที่เราจะได้ก้าวไปพร้อมกันนะครับ ในเรื่องของครั้งเป็นความรู้ ในเรื่องของการรู้รักเงินแผ่นดิน คือช่วยกันสอดส่องดูแลเงินแผ่นดินนะครับ
ค่ะ และติดตามเรื่องราวของเงินแผ่นดินกับรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.ได้นะคะ เราออกอากาศกันเป็นประจำในวันพฤหัสบดีหลังข่าวต้นชั่วโมงนะคะ สามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งโดยประมาณค่ะ และวันนี้คุณรัตินุชรักธรรม คุณธนพัฒน์ปัญญาเฟื่อง และดิฉันนันประภัสเฉลิมศิลป์หิรัญ ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง ทุกวันพฤหัสบดีเป็นประจำทุกสัปดาห์
ทุกทีเวลาจะไปไหน ทุกทีไม่มีใครข้างๆกายจะทำอะไรก็มีตัวคนเดียว จะเป็นยังไงไม่เคยต้องแค่ใคร ทุกทีเวลาไปดูหนัง ทุกทีไม่มีใครนั่งข้างกัน เดินลำพังไม่มีใครสักคน ตอนจะนอนไม่เคยฝันถึงใคร
แต่วันนี้
ที่ฉันได้มารักเธอ
รู้สึกดี
ก็มันเหมือนได้เป็นคนใหม่
ต่อไปนี้
จะไม่มีคำว่าเหงาใจ
สำหรับฉัน
สำหรับฉัน เธอเปลี่ยนชีวิตของฉันที่ก่อนนั้นมันจะวังเวงให้เป็นชีวิตที่มีแต่เสียงเพลง เธอเปลี่ยนให้ฉันเป็นคนที่ไม่คิดถึงแต่ตัวเองเธอทำให้ฉันคิดถึงแต่เธอ หัวใจก็เลยมีความหมาย เพราะใจได้มีใครที่คู่กัน เธอมาเติมส่วนที่มันหายไป เธอมาเป็นส่วนที่มันสำคัญ
แต่วันนี้
ที่ฉันได้มารักเธอ
รู้สึกดี
ก็มันเหมือนได้เป็นคนใหม่
ต่อไปนี้
จะไม่มีคำว่าเหงาใจ
สำหรับฉัน
สำหรับฉัน เธอเปลี่ยนชีวิตของฉันที่ก่อนนั้นมันจะวังเวงให้เป็นชีวิตที่มีแต่เสียงเพลง เธอเปลี่ยนให้ฉันเป็นคนที่ไม่คิดถึงแต่ตัวเองเธอทำให้ฉันคิดถึงแต่เธอ Change my life, change my life. Oh, oh, oh. Change my world. Whoa, whoa.
Change my life, change my life. Whoa, whoa, whoa. Change my world. แต่วันนี้ที่ฉันได้มารักเธอ รู้สึกดี ก็มันเหมือนได้เป็นคนใหม่ ต่อไปนี้ จะไม่มีคำว่าเหงาใจสำหรับฉัน เธอเปลี่ยนชีวิตของฉันที่ก่อนนั้นมันจะวังเวงให้เป็นชีวิตที่มีแต่เสียงเพลง เธอเปลี่ยนให้ฉันเป็นคนที่ไม่คิดถึงแต่ตัวเองเธอทำให้ฉันคิดถึงแต่เธอ You changed my life. Change my life. Oh, you complete my life. You changed my life. Change my life. You changed my world.